กันเนาะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ นี่ก็มีพัสดุนะคะ ส่งมาให้นะคะ
สวัสดีครับ
จากแม่ปิยวดีนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ
มา
ท่านได้ส่งพัสดุมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะว่า
ครับ
มีอะไรบ้างนะคะ
มาครับมาครับ
ถอย ถอยไปมุมหนุนนะ
อ่ะ
ถอยไปมุมผุน
เออหมุนมือติดกล้องเลย เหนื่อยนะครับเหนื่อย มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้
อืม เป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อนะครับ
เป็นเสื้อผ้านะคะ
เสื้อผ้านะครับนี่ก็ดู
มารุ้นตัวแรกเลย
นี่ก็เป็น
กางเกง
เป็นกางเกงนะครับไม่รู้ว่ามีของใครบ้างนะครับอันนี้กางเกงนะครับ
กางเกงสองตัวนะคะ
กางเกงสองตัวกางเกงโอ้
กางเกงกีฬาโอ
นี่นะครับ
้ อย่างสวยเลยนะคะ สองตัวนะคะ
ครับนี่นะครับจะให้ดูกันนะครับสีดำแล้วก็สี
สีดำกับสีน้ำตาลนะคะต่อไปก็เป็น
นี่เป็นเสื้อเสื้อ
เสื้อ
เป็นเป็นเสื้อกันร้อนครับโอ้เสื้อกันหนาว
เสื้อกันนอน
อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะครับนี่ นี่ก็เป็นเสื้อกันหนาวนะครับโอ้ไม่รู้ว่าจะ
เสื้อกันหนาวเด็กๆนะคะนี่
เสื้อกันหนาวเด็กๆนะครับ
สวยๆเลยนะคะ
อันนี้สีเหมือนกันนะครับนี่ครับ
สองตัวนะคะ
นี่ก็เป็น
เสื้อหมูเด้ง
หมูเด้งหมูตุ๋น
นะคะเสื้อหมูเด้งนะคะ
หมูเด้งนะครับนี่ครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เป็นสูงบ่
แกะดูนะ อันนี้ลายสก๊อต
เออ เดี๋ยวว่า
ลายสก๊อตกางเกงบอก
เป็นกางเกงครับกางเกงลายสก๊อตนะครับ นี่นะครับโอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับนี่
ว้าวสวยเลยนะคะนี่ ลายสก๊อตนะ
นี่ก็เป็น
กางเกงเหมือนกันนะคะ
กางเกงกางเกงครับเป็นกางเกงครับ แต่ว่าอันนี้ตัวตัวใหญ่ครับนี่
อันนี้เสื้อกีฬา
ตัวใหญ่นะครับ
คอปกสองตัวนะคะ
นี่นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับนี่ครับ
โอ้มีหมูเด้งสองตัว
นี่หมูเด้งครับหมูเด้ง ก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ส่งเสื้อมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็น
เสื้อ
เสื้อ
เสื้อกันหนาวเหรอ
อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวครับ
มีกางเกงลายช้างนะคะ
ครับ
เกงลายช้าง เดี๋ยว สองตัวนะคะกางเกงลายช้างสองตัวนะคะ
โอ้อันนี้ตัวใหญ่ครับนี่
โอ้เสื้อกันหนาวตัวใหญ่เลย
นี่ตัวใหญ่ครับนี่ นี่นะครับตัวใหญ่ครับ
ว้าวตัวใหญ่เลยนะคะ
สวยเป็น เนื้อผ้านุ่มครับนุ่ม นุ่มอันนี้เป็นสีสีส้มครับนี่ สีส้ม
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากนะ
ตัวใหญ่ครับนี่ครับโอ้ ตัวใหญ่ครับจริงๆครับนี่ นะนะนี่ครับเนี่ยตัวใหญ่มากเลยครับนี่
<laughs> เสื้อกับคนทำไมสีตัดกัน
นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณท่านมากๆเลยครับที่ส่งเสื้อผ้ามาให้นะครับส่งเสื้อส่งกางเกงมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ก็ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนานะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
หมูเด้งครับหมูเด้ง
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องพังแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ